ครับผม สวัสดีครับ มาพบกับเขยเชียงคำ วันนี้ป๋าเวอร์เนีย มาฉีดยาเก้าเดือนนะครับผม เดี๋ยวพอว่าวันนี้เปิ้นจะฉีดอย่างฮื้อพองนะครับเนาะ
เอากัดกับมานี่
ให้บ่ให้ ครับ
กัดพร้อมก็ พร้อมก็ <laughs> วันนี้พร้อมไหมลูก
สู้สู้
ช้ๆไปลงรถเลย
เยู้ ป่าลง ปล่อยมือปล่อยมือกันรถมาหลังเด้อ ปล่อยมือลูก
อืม
เออ
พี่ใส่สักคน ปิดรอหน่อยปี
ไม่ได้ล็อกเตี้ยกับอุ้มลูกนี่เนี่ย
นี่
อ่านี่เบ้ย
<laughs> ขี้จม
ใจ
<laughs> จมในก้อน
ไป ไป
บาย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 
เข้าละ เข้าลาน
บาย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  กลับไปปุ่นละ
มาเร็วมาเร็ว
<laughs> จังนักกู ไม่ได้ถอดเสื้ออย่าง นอนกันลูกนอนกันก็แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ เกรง เกรง กี่โลเก้าโล
อยากรู้
เกรง เสือกระดัด สนุกกันลูก สนุกกัน ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เออ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เออ
ยิ้มหวานยิ้มหวา
นี่หวานนี่หวานกันนิ่มจะได้นี่หวานจะได้
น ยิ้มหวานยิ้มหวานกัน
นี่หวานนี่หวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
นี่หวานจะได้นี่หวานปอกนี่หวานจะได้
ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวาน
นี่หวานจะได้ก็ นี่หวานนิ่มกันนิ่มกัน
ยิ้มหวาน บ๊ายบาย
นิ่มกันนิ่มกัน
บ๊ายบาย เออบ๊ายบายน้อยจิ้งน้อยจิ้งน้อย
อ่ะตบมือตบมือเออเออหูต่อเตี้ย
น้อยจิ้งน้อยจิ้งน้อย ตบมือเปาะแปะ
ตบมือตบมือ
ตบมือ เก่งมาก
เออ ประจำครับจับเหี่ยกำเตออ่ะบอกประจำ เดี๋ยวก็เดินประจำ
เซนเซอร์เซนเซอร์ เอาแล้วเอาแล้ว
พูดดีขนาดเลย
เอากั้นอย่างนั้นลูกเอากั้นในหัว
ข้างแหละ
อัง
ลองข้างนะ
เฮ้ย เฮ้ย
แต่แต่เบอร์นี้เข็มนั่น
เดี๋ยวอยู่เข็มหนึ่ง
เข็มนั่น
สักนักเหรอกัด
แต่เข็มยาวๆน่ะเบอร์นี้ให้
เออ
นี่นะ ก็ถามผู้มีประสบการณ์ ผู้มีประสบการณ์สามารถตอบได้
ข้างให้เรา
ป่อมันใจสั้น
แต่ก็ก็จะแตงปอมันแตงลูกแล้วเนาะเขาแล้วเนาะ
เนี่ยเข็มยาวเนี่ยจะให้
อ่า แม่นะอันนี้มันเป็นรวมห้าโลกเลยละเด้อถ้าต่อหุ่นนุ่มเนาะให้กินยาลดไข้เลยเด้อแล้วก็เตรียมยาพาราดอก
ห้าโหลกหกโหลก
เอาได้กัน
ยอสอง
ถ้าจะมือนี่เนาะ
อยู่ด้วยผา
น้อยน้อยน้อยก่อนนะก่อนจะเลย
อยู่ตัวอีผาเหรอ
น้อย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 จิ้งน้อยจิ้งน้อยจิ้งน้อย
อุ้ยแต่ละละ
จิ้งน้อย
เออ
เอออันนี้
พ่อ พ่อเสร็จแล้วตบมือเก่งจะได้ตบมือเก่งๆจะได้
อืม
ตบมือเก่งๆจะได้
อุ้ยอุ้ยพอเนี่ยพูดนะ
ไปพอแต่ห้ามพอแต่ ตบมือก่อนตบมือเก่งๆให้ตัวเก่าก่อน
เข้าลูกนั่นฮะ
กันเนาะกำลังหัน
กำลังหันพระเจ้านี่แหละ จะเอ๊ะ จะเอ๊ะวันเนี้ย ชูชู ชูชู
เห็นห้าครั้งผมห้า
ชูชู
เข็มเดียวแล้วครับ บ่มียอดมีอย่างสักอย่าง
ใครอันน้องไปซื้อยาแก้ไข้หรือเปล่า
ซื้อเหตุการณ์กันไว้
บอในตู้มีอยู่
ว่าเปิดดูได้
ก็เดือนแรกนี่เป็น
ก่อนเดือนเปิด
อ๋ออันนี้ก็เอานี่
น้อยน้อยจิ้งน้อยน้อยจิ้งน้อยบ๊ายบายเห็นก่อนบ๊ายบาย
หิวนม
บ๊ายบายจะได้บ๊ายบาย
ป้อนกันเนี่ย
น้อยน้อยจิ้งน้อยจะได้เออบ่เก่งเห็นละ มันให้มันให้เรียกร้องความสนใจดีให้นะตบมือตบมือ
ได้กินนมจะดีกว่าเจ้านี่
ตบมือตบมือตบมือ เออตบมือตบมือเออตบมือเก่งเก่งเออเก่ง ตบมือฟ้อนล้อฟ้อนจะได้ฟ้อนจะได้ก็ ฟ้อนจะได้ก็ ฟ้อนให้ก่อนกัน
ขา
นี่ มันอ้วนท้องแขนแล้วไป
ฮะแคลรี่
เก้าเดือน
ได้แหละ
เก้าเดือนแขนละเก้าเดือน เก้าเดือนนี่แขนละ
เอาแล้วเอาแล้ว
พอหน้าป้า
เอาแล้ว
มาหน้าก็
พอสีหน้าวันเนี้ย พอสีหน้าวันเนี้ย
อ้าวยังยังเก่งเก่งขนาดอ๋ออ๋ออ้ยังนะโอ้ โอ้ยัง โอ้ป้าเกิดมาได้นะ
ไหนเขาแล้ว
ตะกี้เป็นลาเลยจริง
อ่าตบมือเก่งเก่งตบมือตบมือ
ตบมือกันตบมือตบมือเก่งเก
ตบมือตบมือ่
ง เก่งเก่งจังเลย
เข็มเดียว
เข็มเดียวอ่ะเก่งเก่งจังเลยตบมือก่อน
เย่ตบมือตบมืออ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเห็นกัน
ตบมือ
แปะ
เออบ๊ายบายเออฟ้อนฟ้อน
บายบายเอ้ยป้อนอ่ะจ้ะ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเฮีย
บ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย
โอ้ พอปะเนี่ยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮียพอไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย
มือยกบนลง
หน้าป้าเนี่ยยะเขาบ่นเจ๊ก
บ๊ายบาย
ป้า
บ๊ายบายตบมือเก่งๆเฮียก่อน
โอ้
Ai tới em đấy rồi.
ครับผม สรุปว่าหนึ่งเข็ม ให้ครับ <laughs> นี่นะพอละน้ำตาไหลหมดแน่ เจ๊น้ำตากัน
เออบ๊ายบายท่านผู้ชมบ๊ายบาย
เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ มันอยากกินนมใครรับไป
อื มหิวแล้วไป
หิวแล้วไป ฉีดแขนอ่ะวันนี้พี่โดฉีดแขน